โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหว้พ่อของแม่บีนะครับบีมต้องเรียกว่าอะไร
ตา
ตา บีมจะไปไหว้ตาที่วัดโพคู่เนี่ยใกล้ๆบ้านเราเนี่ย
ไป
2 กิโลถึง
เขาเรียกว่าไปบางสกุล
บางสกุลคนไทยนะคนไทย
ประเพณีคนไทยไปชักบางสกุล
โอเคป่ะ อ่ะโอเคตอนนี้เราถึงวัดโพคู่แล้วครับป่ะ
ยายมารอกันอยู่แล้ว
ยายอยู่ไหนยาย ไปครับนี้จะเป็นที่เก็บกระดูกใช่ไหมบี
ใช่
ตาบีมนี้จะอยู่ทางด้านขวานะนี่
ใส่แม่
อ้าวแม่ไปไหนอ่ะ
หน้ารถมอเตอร์ไซค์เขาเดี๋ยวเรียกเขาว่า
เหรอ
บีมรออยู่นี่สงสัยยายไปอยู่ที่
อ่ะ รออยู่นี้ก่อนครับ
ทำไมรูปปั้นหัวพระค่ะ
ยายทวด
ไม่ใช่นั้นเป็นหุ่นเขาเอาหุ่นมาไหว้ เอาพระมารอแล้วครับ ไปไปไปพระมารอแล้วเดินเร็วๆไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวล้ม ดูทางด้วย นี่มาด้านหลังวัดนะข้างของ
สังโวปัสโมสุโข อันนี้ตรวจน้ำ สังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมา ภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตให้อยู่เย็นเป็นสุขนะอย่าให้เจ็บให้ป่วยขอให้
บีมใครบีมอ่ะนี่ ตาน้องบีมครับ นามสกุลเดียวกับแม่
หนังสือไปแกะเกิดกูอยู่ตรงนี้แกะเดิม
ก็เปลี่ยนพวงมาลัย
อ๋อมันเห็นมีไว้คือว่าไม่อยู่อ่ะ
อ่ะปล่อยแล้ว มัดด้วยมัด
ของ
ยายเมื่อยแล้วยายเมื่อยแล้ว
ของตาดีไหมเห็นอยู่เย็นเว้นไว้เวลายายตายไงเอามาอยู่ตรงนี้ ของยาย
ช่องนี้เวลายายเซโลงังแล้วก็แปะรูปไว้ตรงนี้
ยายเขาเว้นไว้
อยู่ข้างๆกัน
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลกโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย ภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต อยู่เย็นเป็นสุข
ผมน้ำอบผมน้ำอบ
พรมน้ำอบน้ำหอมตา ผม อันนี้จับนี้ มาแม่เชื่อแต่ว่า
อย่า จับอย่างนี้ปวดลุดมือ ปวดตก